สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ้อกันอีกแล้วค่ะ แซ่บนัวครัวสาวอีสาน มื้อนี้สิพาเฮ็ดเมนูซุปหน่อไม้ค่ะพี่น้อง ซุปหน่อไม้นะคะ เมนูบ้านๆอีกแล้ว อ้าวทำอะไรคะ
เก็บยานาง
เก็บใบยะนางค่ะพี่น้อง
พี่น้องท้องปลาย
อยากบอกว่ามื้อนี้นะคะบ่ได้แวะตลาดพี่น้องอาจสิบ่มี ผักต้นหอมก็บ่มีนะคะแล้วก็ ผักอีตู่นะคะบ่มีสองอย่างนี้นะคะแต่ว่าก็สิมีผักหอมเปรย์นะคะที่มันเกิดอยู่ข้างบ้านสาวอีสานสิเอามาใส่นะคะพี่น้องอาจจะบ่ มี แบบเต็ม
เต็มร้อยเต็มฟู
อาจจะบ่ได้เต็มแบบ เต็มร้อยเฮ็ดกับข้าวอาจจะแบบขาดแหน่แต่
เผื่อบางคนเขาไม่มีไง
แต่ก็สามารถที่จะซุปได้เหมือนกันนะคะพี่น้องเฮ็ดได้คือกันแซ่บคือกันค่ะพี่น้องเราบ่มีผักอันนี้เราก็ใส่ผักอันนี้จั่งซี้น่ะค่ะก็เฮ็ดได้คือกันแซ่บได้คือกันนะคะบ่มีผักอีตู่ก็บ่เป็นหยังค่ะก็ต้มใส่ใบยะนางเราปกติเนาะอันนี้ใบยะนางก็เกิดขึ้นอยู่ที่หน้าบ้านนะคะสาวอีสานเองนี่ค่ะ
ก็ทำได้เหมือนกัน
หน้าบ้านสาวอีสานพี่น้องนี่ก็ปลูกไว้ตามรั้วนะคะเดี๋ยวเรามาเก็บยะนางกันก่อนนะคะเดี๋ยวพ้อกันในครัวนะคะ นี่นะคะพี่น้องเขียวเลยนะคะเห็นผักตำนินบ่พี่น้อง นี่ค่ะใบผักตำนิน
ตำลึง
นี่ผักตำลึงนะคะหรือผักตำนินบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เป็นยะนางยะนางโอ้เขียวแห้งพี่น้องเอ้ยแห้งฝนตกแห้งเขียวคักนะคะใบยะนางที่มันเกิดขึ้น
ใบใหญ่มากเลยนะเนี่ย
ใบใหญ่แห้งเลยพี่น้องใบยะนางสาวอีสานนะคะ
นี่เห็นไหม ใบเป็นใหญ่มาก
ฝนตกค่ะเลิกงานมาเมื่อกี้ฝนตกแห้งเนาะตกแห้งก็เลยบ่แวะดอกก็เลยกลับมาบ้านเดี๋ยว มีหยังก็คือเฮ็ดกินอยู่บ้านนะพี่น้องก็เลยมีหน่อไม้นะคะที่ได้มาจากบ้านนะจากอุดรค่ะก็เลยคิดเมนูได้อะซุปแหน่มีผักในตู้เย็นพอดีนะคะ ซุปหน่อไม้กินกับจั่งซี้นะ นี่พี่น้องงามๆเลยบ่ต้องซื้อก็ได้นะคะยะนางเรา
ล้นละ
เดี๋ยวเก็บอีก เด็ดเลยนะคะ เขียวๆเนี่ยเด็ดเอาเลยนะคะ บ่มีต้นหอมก็บ่เป็นหยังใส่หอมเปรย์ก็ได้ บ่มีผักอีตู่ก็บ่เป็นหยังต้มใส่ยะนางก็ได้ <laughs> ง่ายๆค่ะ บ่ต้องครบทุกอย่างแต่ก็แซ่บนะคะ
เน้นง่าย เน้นง่ายอย่างเดียวเรา
เน้นง่ายอย่างเดียว
ยุคโควิด
ยุคโควิดนะคะ ต้องประหยัดแหน่พี่น้องมีหยังก็ใส่ ยุคโควิดประหยัด
ดูดิใบใหญ่มากนวด
กำลังโอ้ คันได้ขี้หมูมาใส่เนาะคือสิคักเนาะ
ใบใหญ่มาก
บ่ได้ใส่ขี้หมูบ่ได้ใส่ปุ๋ยหยังมาโดนแรงแล้วเดะนี่
ยิ่งเก็บยิ่งแตก
ยิ่งเก็บยิ่งแตก ผักอีเลิศพี่น้องผักอีเลิศงามคักเดี๋ยวสาวอีสานสิพาไปเก็บ ผักหอมเปรย์ค่ะ ผักหอมเปรย์นี่เกิดเองนะคะผักหอมเปรย์สาวอีสานพี่น้องเอ้ย สุดยอดบ่บ่ต้องซื้อต้นหอมนะคะใส่ผักหอมเปรย์เลยพี่น้องอันนี้นะคะคือผักหอมเปรย์นะคะนี่มันเกิดเองเด้อพี่น้องบ่ได้ปลูกนะคะ เกิดเองนะคะ นี่ค่ะเกิดเอง เก็บเลย เห็นบ่นี่พี่น้องมันเกิดเอง เกิดเองนะคะใบนี่นะคะใส่หอมเปรย์ก็ได้ โอ้เนี่ยพี่น้องญี่ปุ่นก็มีอีกนะคะ มันเกิดเองนี่พี่น้อง เกิดเองนะคะ เดี๋ยวพายางไปเบิ้ง อ้าว โอ้บักพริก บ่ได้มาทางนี้จักเทื่อนี่ต้นบักพริกนะคะ บักพริกสาวอีสานนี่จะเป็นสวนหลังบ้านนะคะพี่น้อง สวนหลังบ้านนะคะก็มีปลูกไว้ล้อมแล้มล้อมแล้ม อยู่มากก็เก็บเก็บนี่เอา
ธรรมชาติล้วนๆ
เก็บได้บ้างค่ะ ธรรมชาติแห้ง
เราจะไม่ทำลายมัน ไม่มียา
หอมหอมขนาดเด็ดยังหอมเลย ไปซุปเข้ากันคือกันพี่น้อง เด็ดเอาให้มันแตกไหม แตกดีดอก เก็บอีก ให้เบิ่ง เกิดเองตามธรรมชาติ นี่ใบซุ่มใบแม่ใหญ่มันจั่งซี้เก็บเอาเลยมันแตกไหมมันสิแก่ซั่วสิได้กินเทื่อหนึ่ง โอเคเห็นบ่บ่ได้ซื้อแล้วเห็นบ่ ยุคนี้ต้องประหยัดนะคะมีหยังก็กินไปพี่น้องเอ้ย
ปลอดภัยด้วย ไม่มีสาร
มีหยังก็กินกินไปนะคะอันนี้ก็เป็นชะอมเห็นบ่พี่น้อง ชะอมสาวอีสานนะคะปลูกไว้ข้างๆรั้วแบบนี้ล่ะ ไปค่ะ เรียบร้อยแล้วอ่ะโชว์หน่อยสิ นี่เป็นไงสวยสด ไปเข้าครัวจ้า ผู้ซอยแบบนี้ <laughs>
หน้าที่ผู้ซอย
หน้าที่ผู้ช่วยนะคะผู้ช่วยก็ต้องช่วยทุกอย่างนะคะ สาวอีสานกะมีหน้าที่ เฮ็ด อันนี้คั่นมือค่ะ <laughs> คั่นเองกินเองนะคะบ่ได้ขี้เดียดนะพี่น้องเนาะ คั่นเองกินเอง
มันถึงจะ วิถีชีวิต
วิถีชีวิต สิมาใส่เครื่องปั่นไม่ค่ะต้องบ้านๆเลยนะคะ ขี้เดียดกับขี้เดียดกันก็บ่ได้กินค่ะพี่น้อง <laughs> ขี้เดียดกันก็บ่ได้กินนะคะนี่เห็นบ่มันข้นพี่น้อง ข้นเหนียวตุยๆมันเด้ย่านางปลูกเอง
วิถีชีวิต
เปิดแก๊ส เดี๋ยวเราสิมาต้มค่ะ ต้มหน่อไม้นี่ค่ะหน่อไม้เราพี่น้อง หน่อไม้นะคะได้มาจากอุดรค่ะคุณแม่อัดมาเรียบร้อยแล้วนะคะอัดเรียบร้อยนะคะอันนี้นึ่ง อัดใส่ถุงนะคะกรอกใส่ถุงเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมา ต้มกันนะคะ นี่
นี่คั้นเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเนี่ย
นี่คั้นเรียบร้อยจ้านี่พี่น้องเบิ่งหน่อไม้ นี่จ้ะมันจะเป็นแบบนี้นะคะ หน่อไม้เคียน บ้านเฮาเอิ้นหน่อไม้เคียนนะคะ ทางอื่นบ่ฮู้เอิ้นหน่อไม้หยัง แต่ว่าสาว Isan เอิ้นหน่อไม้เคียนเอ้าลงฮอดถุงมานี่ นี่นะคะ
ดูยานางเขียวมาก
ยานางเขียวค่ะเป็นยานะคะยานางนี่ ยาเย็น โอ้เข้มข้นค่ะนี่นะคะปกติมันต้องใส่ผักอีตูตามที่บอกนะคะพี่น้องเนาะแต่บ่นี้บ่มีก็บ่เป็นหยังค่ะไม่มีก็ไม่ใส่ไม่เป็นไรนะคะ แซ่บคือเก่า นี่ค่ะแก๊สพี่น้องเอาอีกจักหน่อย นะคะซุปไปกินมื้ออื่นนำ สิบ่ได้เฮ็ดหลายเทื่อนะคะ เอาสักอีกสักนิดนึงเนาะ
ครึ่งหนึ่ง
อึ๊บอึ๊บอึ๊บ มันก็เป็นเส้นเนาะ
พอละ
พอปะ เดี๋ยวมันสิหลายโพด หลายมันก็สิบ่แซ่บเข้มข้นก็ต้องใส่น้ำจักหน่อยนะนี่ พี่น้องโอ้เข้มข้นค่ะ ต้องใส่น้ำนิดนึงค่ะ เพราะว่าอย่านั่งเพราะมันข้นมากเกินไป
ต้มนานไหมเนี่ย
ต้มให้ เนี่ยหน่อไม้มัน สุกจักหน่อยอะค่ะ ให้มันร้อนแหละเอาตรงๆว่าอุ่นมันแหละพี่น้อง
อ๋ออุ่น
อุ่นมันแหละจริงๆแล้วมันก็สุกมาแล้วอะค่ะ หน่อไม้สุกมาเรียบร้อยแล้วนะคะแต่เราอุ่นมันเนาะ ต้มก่อนนะคะ นี่นะคะต้มไปเรื่อยๆพี่น้องต้มจนน้ำมันบกนะคะ อันนี้สาว Isan ก็ใส่ลูกโดดลงไปน้ำค่ะ ใส่ลงไปนะคะพริกหลายพี่น้องพริกหลายหน้าบ้านนะคะ ใส่มันลงไปเลย ต้มจนว่ามันน้ำบกเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมาซุปกัน
ตามด้วย
คั่วพริกค่ะ คั่วพริก คั่วพริกให้มันสุก คั่วพริกก่อนนะคะเราก็มาซุปกัน นี่พี่น้องต้มสุกแล้วเบิ้ง นี่นะคะ ที่เราต้มสุกแล้ว นี่ค่ะ น้ำมันก็บกเอาซ้ำนี่พอเนาะนี่พริกที่เฮาใส่ลงไปก็เป็นลูกโดดไปกินกลับไปพี่น้อง เดี๋ยวรอซุปนะคะรอพริกสุกเนาะ โอ้จะแตกโปเปะโปเปะ เดี๋ยวรอพริกสุกค่ะ เรียบร้อยจ้านี่ขัวพริกค่ะเรียบร้อยแล้วซุบเลยพี่น้อง พริกแดงๆเราลงไปเลยตำค่ะบัดนี้ตำ ระวังกระเด็นเข้าตาแล้วค่ะ
เข้าตาผู้ช่วย
ผู้ช่วย ตำจ้า แหลกย่างซองมึงดู เข้าตาเลย <laughs> พอ เรียบร้อยนี่ค่ะ โอ้ย มัน คนๆเลย น้ำมันออกจากหน่อย ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปใน นี้เลย โอ้ย คือไอเนาะคือไอ I love you บอ เข้มข้นแฮง นี่นะคะ เอามาปรุงกันค่ะพี่น้องน้ำปลาค่ะ
ใส่น้ำปลา
น้ำปลาลงไป
นิดนึง
ปกติถ้าคนอยากใส่ปลาแดกนะพี่น้องก็ใส่ตอนต้มก็ได้นะคะ ใส่ตอนต้มก็ได้นะคะ ผงชูรสค่ะ
ผงชูรส
ใส่ตอนต้มก็ได้หรือว่าเราสิมาใส่ตอนเฮาปรุงก็ได้นะคะเดี๋ยวแต่คนเนาะ ใส่เกลือค่ะ เกลือนิดนึงนะคะ ปลาแดก นะคะเราจะมาใส่ตอนนี้ก็ได้นะคะปลาแดก แล้วก็ตำ ตำจ้าเห็นบ่อันตำท่านเห็นบ่น้ำไหล น้ำไหลจังหน่อย เหนียวตุยๆ เอาเบิ่ง เบิ่ง ดูนะคะอันนี้มื้อนี้นะคะบ่มีต้นหอมอย่างที่ว่านะพี่น้องเนาะผักชีใบเลื่อยลงไป มื้อนี้ใส่หอมหัวแดงนำปกติสาว Isan บ่ใส่เด้อหอมหัวแดง แต่ว่ามันได้มาหลายค่ะหอมหัวแดงซื้อมาหลายนะคะย่านกินบ่เบิดบ่ทันมันใส่ลงไปก็ได้นะคะ ปกติเอาตรงบอกว่าปกติไม่ใส่นะคะ แต่มื้อนี้ใส่เพราะว่าผักต้นหอมมันหน่อย แซ่บแท้ มาคักแท้ ลูกโดดกับพ่อกัน ลูกโดดก็หลายค่ะผักหอมก็เต็มที่พี่น้องเบิ่งเอาสีสันนะคะดู
สีสันมาแล้ว
สีสันมานะคะสุดยอดเลยพี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่เห็นบ่พี่น้องมันสิเหนียวเข้มข้นดีนะคะซุปแบบบ้านๆเลยนะคะแบบนี้ ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งค่ะวิธีสาวอีสานนะพี่น้องเนาะวิธีเฮาเฮ็ด จั่งใดแบบใดลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งค่ะพี่น้องนี่เหนียวตุยๆบ่แต่แซ่บบ่เอาซุปลงไปเบิ่ง เดี๋ยวเฮาซิมแล้วก็ตักกันเลยค่ะบัดนี้ นี่ค่ะพี่น้อง สุดยอดเลยค่ะเดี๋ยวจะให้ผู้ซอยซิมนะคะเพราะผู้ซอยเป็นคนกินนะคะพี่น้อง
ซิม มีหน้า
ลูกโดดด้วยนะลูกโดดดูพี่น้องเอ้ย
มีหน้าที่ซิม
เดี๋ยว เอาซิม เป็นไดนัวบ่
อืมครับ
แซ่บเลยบ่
รักเลย
เออรักเลยพี่น้องไปค่ะกินข้าวนำกันค่ะ
แซ่บ
นี่ค่ะซุปหน่อไม้พี่น้องแต่แซ่บบ่คะผักมีหยังแหน่พ่อใหญ่
ผักบุ้ง
ผักบุ้ง อันนี้ผักบุ้งเก็บมาแต่บ้านนะคะอาจจะแบบว่า
ก็
บ่สวยงามปานใดพี่น้องเห็นบ่มันก็ธรรมชาติเนาะ
ผัก
จักผักกวางตุ้งจักผักอีหยังอยู่ในนี่นะคะอันนี้ก็ผักอีเลิศนะ
เลิศ
ผักอีเลิศพี่น้องอ่อนๆเลยค่ะ มาค่ะพี่น้องกินข้าวนำกันค่ะ แซ่บอีกแล้วโอ้
ข้าวฮ้อน
ข้าวก็ฮ้อนๆฮ้อนเด้
ฮ้อนฮ้อน
ป้าคือสิคำ <laughs> เดิม
โอ้ข้าวฮ้อน
เอาก็นึ่งมาใหม่ๆเนาะมันก็ฮ้อนละธรรมดาละ แซ่บๆพี่น้อง ค่ะ
ขออนุญาตเป่าก่อนฮ้อนแห้ง
แซ่บนะคะบอกเลยว่าแซ่บนะคะ กับผักหลายๆเข้ากันค่ะซุปหน่อไม้พี่น้อง ผักบุ้ง
เอาเลยหิว หิวแล้ว
เนี่ยคุยบักพริกเทิงๆตรงนี้เนี่ย เห็นบ่บักพริก โอ้ เดี๋ยว ซูมเบิ่งกันว่ามันจะแซ่บปานใดเอาคำเขา โอ้ มาคำใหญ่คักแต่ว่าที่นี่
อืมอืม
แซ่บเลยเนาะ
อืมครับครับ
มาจ้ามาจ้า
อืม